อ๋อ ก็ล่าสุดค่ะ ได้ไปกินข้าวกันค่ะ
เออ
นะคะ เพราะว่าเออมันยังมีโปรเจกต์ที่ต้องคุยกันอยู่ เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะคะ ว่าพี่กับคุณเอกลงทุนไปกันเยอะมากกับยิมนะคะ ดังนั้นพี่ถอยกันไม่ได้อะค่ะ แล้วก็ในส่วนของความสัมพันธ์ก็คือต่างคนต่างอยู่กันเหมือนเดิมนะคะ แต่เพียงแต่ว่าในเรื่องของธุรกิจมันมันมันยังไงมันก็ต้องทำร่วมกันนะคะ แล้วก็เป็นความโชคดีที่เราไม่ได้ทะเลาะกันอย่างที่บอกเหมือนกับวันแรกที่ให้สัมภาษณ์ค่ะว่า
อย่างตัวพี่เอกมีมีง้อบ้างไหมคะพี่ยังตามง้อ
ค่ะ มีง้อไหมแต่ตอนแรก ๆ มีค่ะ แต่ตอนนี้คือนิ่งแล้วค่ะ <laughs>
สภาพจิตใจพี่บุ๋มอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิม
หรือเปล่า
ใจแข็งหรือเปล่าหรือไม่นะพี่ก็อยู่ตรงนี้ของพี่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเขาอยากอาจจะยังแก้โจทย์ปัญหาชีวิตคู่ของเราไม่ได้แค่นั้นเองว่า ถ้ากลับมาแล้วแล้วมันจะกลับมาแล้วมันจะยังไงหรืออะไรยังไงคือโจทย์มันเหมือนเดิมอ่ะโดยที่เขาก็ยังทำตัวเหมือนเดิมเราก็ยังต้องทำงานของเราเหมือนเดิม
พอเจอกันบ่อยมันแบบจิตใจเราไม่ดูแบบอ่อนลงหรอเลยพี่บุ๋ม
ดัง ไม่ไม่ บ่อยไหมไม่บ่อยนะ
อืม
ไม่บ่อยเฉพาะเฉพาะที่จำเป็นค่ะแต่เพียงแต่ก็ยังไงอ่ะพี่ก็พยายามนะว่าหมายถึงว่าพยายามประคับประคองทุกๆฝ่ายให้ดีที่สุด
อืม
แล้วก็รวมถึงกับเขาเองก็อยากจะทำให้ดีที่สุดด้วย คือไม่อยากเกลียดกัน ไม่อยากต้องทะเลาะกัน แล้วธุรกิจมันต้องไปต่อ พี่อยากจะเอาเรียงลำดับความสำคัญของชีวิตว่างานนะ งานห้ามเสีย เงินลงทุนห้ามเสีย เออ แล้วก็ความรักว่ากันที่ที่หลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือต่อให้ไม่ได้อยู่เป็นแบบสามีภรรยาแต่เราก็อยู่เป็นเพื่อนกันได้
ความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิมแล้วแต่ว่าอนาคตธุรกิจมันจะต้องไม่เหมือนกับความสัมพันธ์แล้วพี่ก็คือถือว่ายังไงตอนที่เราคุยกัน
ก็พยายามหาที่คุยกันอยู่อะค่ะ ว่าจะยังไงเขาจะดูแลต่อไปยังไงพี่จะช่วยในส่วนไหนบ้าง มันไม่ใช่คุยครั้งเดียวจบหรอกเรื่องอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเริ่มต้นกันมาสักพักหนึ่งมันก็คงต้องคุยกันอีกนานนะคะว่ามันจะตกลงกันยังไง
โอ้ย
เงินส่วนนี้จะไปยังไงและสาขาสองสาขาสามที่กำลังจะเกิดขึ้น พี่จะช่วยในส่วนไหนมันคงต้องคุยกันอีกเยอะอะค่ะ
ก็คือตั้งตัวพี่บุ๋มเอง
แบบนี้ลำบากใจ
เดี๋ยวเอาคนไหนก่อนเดี๋ยว
แบบนี้ลำบากใจไหมคะเพราะว่าความสัมพันธ์มันไม่เหมือนเดิมนะแต่ว่ายังต้องเจอยังต้อง
ลำบากใจไหม
เออ
คุยธุรกิจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลำบากใจไหมบอกตามตรงก็ต้องมีบ้าง ก็ต้องมีบ้าง เอ่ออึดอัดตรงที่คนมาเขียนแซวซะมากกว่า
<laughs>
ค่ะ เวลาที่แบบเขาเองก็อยากลงรูปแบบว่าเออไปกับบุ๋มหรืออะไรก็ตาม
อ๋อ
ซึ่งมันไม่คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะว่าบุ๋มไปเองก็ไม่ได้แบบคีปลุกตัวเองก็ไปแบบโทรมๆเหมือนแบบออกจากบ้านแล้วก็ไปคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็กลับกลายเป็นว่าคนก็อุ๊ย รีเทิร์นเหรอหรืออะไรคือใจเย็นๆคืออะไรที่เปลี่ยนแปลงบุ๋มไม่ปิดอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
ครับผม
แล้วไปกดดันมันก็
เรื่องเรือนหอ
ยิ่งทำให้เราอึดอัดกันมากขึ้นนะคะ
พี่บุ๋มแล้วตัวอย่างเงี้ยแบบตัวพี่บุ๋มอยากจะทำธุรกิจต่อไหมหรือว่า
แล้วเรื่อง เรื่องเรือนหอ
ตัวบุ๋มอยากทำธุรกิจต่อ
อยากจะให้เขาไปหมด
อยากจะขยาย
ไหม
เลยหรือจะถอนไหมเขาเรียกว่าถอนหุ้น
ต่อไหม
ในแนวทางที่พี่บุ๋มคิดไว้ตอนเนี้ย
อยากทำต่อนะ
อ๋อ
เพราะพี่ก็สนุกกับมันอ่ะ
อืม
อืมเพราะพี่ก็สนุกกับมัน แต่เพียงแต่มันจะไปยังไงต่อมันคงต้องคุยกันอีกเยอะค่ะ แต่ยังไม่ค่อยได้มีโอกาสคุยกันสักเท่าไหร่
ครับ
พี่พี่บุ๋มคะอย่างล่าสุดประกาศขายเรือนหอปะคะ
เอออย่าเรียกว่าเรือนหอดีกว่าค่ะ แต่เป็นบ้านที่เราอยู่มาด้วยกัน แล้วเริ่มต้นตั้งแต่แรกที่พี่กะซื้อเป็นสมบัติให้อันดามัน แต่มันเนื่องจากว่าพอมันอยู่กันเอ่อหมายถึงว่ามีทั้งคุณเอก แล้วพี่ก็ตั้งใจว่าเอาคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ด้วย แต่กลับกลายว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ยอมมา ท่านท่านมีบ้านที่ผมซื้อไว้ให้อยู่แล้ว แล้วคนแก่ติดบ้านนะคะ เออ แล้วคุณเอกก็ออกจากบ้านไปอีกก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เหลือแค่บุ๋มน้องอนามัน แล้วก็พี่สาวบุ๋มคือป้าอ้อย สามสาวแค่นั้นเองกับบ้านสิบห้าห้องนอน ใช่ ซึ่งมันซึ่งมันใหญ่ไปอ่ะผมว่ามันใหญ่ไปกับกับกับสิ่งที่ผมเตรียมไว้ตั้งแต่แรกว่าเออเนี่ยผมจะให้คุณพ่ออยู่นะ คุณแม่อยู่นะญาติญาติมาอยู่ด้วยกันนะ เพราะว่าผมแต่ก่อนผมจนมาก แล้วเราอยู่ในแฟลตห้องเล็กๆอะค่ะที่มีญาติอยู่ด้วยกันแปดคน ดังนั้นมันคือความฝังใจผมตั้งแต่เด็กว่า โตขึ้นณวันหนึ่งฉันจะมีบ้านหลังใหญ่เพื่อดูแลญาติให้หมดทุกคน แต่กลับกลายว่าญาติแต่ละคนบุ๋มก็ดูแลจนมีบ้านกันเองหมดแล้ว เออ ก็กลับกลายเป็นว่าไม่มีใครมาอยู่ บุ๋มว่ามันใหญ่ไปสำหรับน้องอันดามันนะคะก็แล้วบางครั้งเราไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย เราก็กลัวว่าเออมันจะปลอดภัยไหมเพราะว่าไม่มีคุณเอกอยู่แล้ว เออไม่มีผู้ใหญ่ผู้ชายอยู่แล้วเงี้ยค่ะ ก็ ก็คืออยู่ด้วยกันผู้หญิงอยู่ไม่กี่คนก็เป็นห่วง ก็เลยคิดว่าอยากได้บ้านหลังเล็กที่ ที่ จะดูแลกันเองได้แบบสบายๆมากกว่าค่ะ แต่คงต้องมีเนื้อที่หน่อยเพราะบ้านเลี้ยงหมาค่ะ
มีคนเข้ามาถามเยอะไหมครับว่าเป็นเรือนหอที่เราจะประกาศ
เออเลื่อนเออเยอะไหมคงไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เพราะจำนวนด้วยราคาบ้านมากกว่าค่ะด้วยราคาบ้านกับจำนวนห้องนอนที่มันใหญ่โตพอสมควรกับบ้านหลายๆสำหรับคนยุคนี้อะเนาะก็ค่อนข้างจะจำกัดแต่ถามว่ามีไหมมีมาถามบ้างแล้วค่ะ
ครับ เออ เออแต่ก็ยังไม่มีใครซื้อใช่ไหมครับตอนนี้ก็ยัง
อีกนิดนึงค่ะเขากำลังต่อรองอะไรใช่ใช่
กำลังอ๋อ
ก็คือพี่บุ๋มย้ายไปอยู่บ้านหลังเดิมที่เคยประกาศขายตอนนู้นค่ะ
ไม่ค่ะก็คงจะเป็นหลังใหม่ที่มีเนื้อที่มากกว่าเดิมหน่อยให้ให้น้องหมาคือเป็นคนรักหมาค่ะค่ะแค่นั้นเอง